君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
วันนี้นะคะตั้งแต่เดินออกมาจากโรงแรมนะคะ จะดูว่าทุกอย่างค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่าส่วนมากเนี่ยวันขึ้นปีใหม่ของญี่ปุ่นนะคะชาวญี่ปุ่นจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่เราจะออกไปที่ Universal Studio เพราะเราคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะมาก เราน่าจะได้เล่นเครื่องเล่นหลายรอบนะคะ
อาจจะ
อาจจะนะ เพราะว่ากิ๊กอะซื้อแต่บัตรเข้ากิ๊กไม่ได้ซื้อตัว ตั๋วด่วน ไม่ได้ซื้อบัตรเบ่งนะคะ ที่สามารถลัดคิวได้ เพราะว่าด้วยความที่เราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้างนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อ
กับเล่นเครื่องเล่นอะไรได้บ้าง
และที่สำคัญคือมันแพง ถ้าซื้อบัตรเบ่งว่าคนนึงอะบอกรวมบัตรเข้าพร้อมบัตรเบ่งอะแปดพันกว่าบาทแน่
ない。でも言葉はここまで出てるのねえ Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのねえ Summertime。
ตอนนี้นะคะ accessory เราก็ครบแล้วนะคะ เราได้ไม้กายสิทธิ์มาแล้ว ซึ่งไม้กายสิทธิ์ที่ได้มานี้นะคะ เป็นไม้กายสิทธิ์ของ
วันเกิด
เดือนเกิดพี่ดิว เพราะว่าไม้กายสิทธิ์เดือนเกิดกิ๊กแล้วก็วันเกิดกิ๊กมันคือไม้เอลเดอร์ที่เป็นไม้ของ
กะโหลก
เป็นเป็นไม้หัวกะโหลก ซึ่งเป็นไม้เดียวกันกับของไม้ของโวลเดอมอร์ กิ๊กก็เลยขอมาคือมันน่ากลัวมากกิ๊กก็เลยขอมาเปลี่ยนเป็นไม้ของเดือนเกิดพี่ดิวแทนนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่ดีมากแล้วก็สวยงามมากนะดูเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกที
วันนี้นะคะก็ได้ถือว่าเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของกิ๊กนะคะที่เพราะว่ากิ๊กก็เป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์มาตั้งแต่
ไว้เด็ก
เจ เค Rowling ออกเล่มแรกนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะกิ๊กอยู่มหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้กิ๊กอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว ลองคิดดูดิว่าคำว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มันคือตำนานขนาดไหน ซึ่งตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยกิ๊กทำงานแล้วก็คือแทบจะไม่ช้อปปิ้งแทบจะไม่ซื้ออะไรเลย เพราะว่าอยากได้ของอันนี้ให้โดโมเรียโต
ไม่ดูมีกันต่อ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านไม้กวาดสามอันในตำนานนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งเผอิญว่ามันจะมีแก้วบัตเตอร์เบียร์สองแบบ คือแก้วบัตเตอร์เบียร์แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ แก้วบัตเตอร์เบียร์แบบนี้นะคะ ซึ่งแบบเนี้ย no alcohol นะคะ ซึ่งเป็นของร้านไม้กวาดสามอันที่ถ้าเป็นใน Harry Potter นั่นก็คือตอนที่ในเล่มที่หนึ่งเนาะ Harry Potter and ศิลาอาถรรพ์นะคะ ซึ่ง Harry Harry Hermione และรอนจะมาดื่มกัน และเป็นบัตเตอร์เบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนอันที่มีแอลกอฮอล์จะเป็นนี่เลยค่ะ จะเป็นของร้าน หัวหมู ร้านหัวหมูนะคะ ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ด้วย ร้านหัวหมูนะคะจะเป็นร้านของน้องชายดัมเบิลดอร์ถ้าใครได้ติดตามชมและติดตามอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แต่กิ๊กยังไม่ได้ลองนะ อันเนี้ยเอามาให้พี่ดิวลองนะคะ ซึ่งวันนี้มีความสุขมาก เพราะว่าเหมือนอย่างที่กิ๊กบอกว่าเหมือนได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็ก ได้ชุดบ้านกริฟฟินดอร์ได้อันนี้นะคะ ซึ่งไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ L ตอนนี้นะคะ ซึ่งกิ๊กใส่ได้ แต่ว่าถ้าติดกระดุมมันก็จะแน่นๆหน่อย เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามไม่ติด คือถ้าครั้งหน้ามีโอกาสได้มาอีกก็จะเอาชุดนี้กลับมา แต่สัญญาว่าจะติดกระดุมให้ได้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปเก็บบรรยากาศอื่นๆอีกด้วย เพราะวันนี้เราจะอยู่ถึงสามทุ่มเลยจนกว่า Universal จะปิดเลยค่ะ เราจะได้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนแล้วก็ขบวนพาเหรดด้วยนะคะ
誰だって可愛く変わりたいんだ。知らない顔しても意識し合ってる。背伸びしたメイク時々だけど気づいてくれなきゃダメなんだから。誰が好きだとか付き合ってるとか流行りの服とか期末試験とか毎日毎日忙しいのは女の子だから仕方ないじゃん。めんどくさがり屋でちょっと人に流される。隠し事だってあって普通に喧嘩もして悩める少女はああ王子様を見つける。おはようだって勝負なの。ああ笑い返して好きで好きでたまんなくて、ああ嘘をついた。香り付きのリップも覚えたてメイクだって朝昼晩一日中、ああ君のこと考えています。想像だってしちゃいます。会えない時間に負けない。可愛くなるから見つけてね。